เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้หลวงพี่ก็มาที่ดอนหอยหลอดนะวันนี้เป็น วิชาชีวิตตอนที่ 41 แล้วนะที่ดอนหอยหลอดนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงคราม นะตรงเนี้ยแต่พอดีวันนี้น้ำมันขึ้นนะตรงนี้จะเป็นดอนหอยหลอดทั้งหมดนะก็เนื้อที่ออกไปในทะเลนี่ก็อีกถึง5 กิโลนะ ไกลก็ คนก็จะมาจับหอยหลอด นะเอาไปรับประทานกันนะ ก็วันนี้ก็พอดีมางานศพที่สมุทรสาครนะก็เลยมีโอกาสได้มา ให้พวกเราได้มาเห็นนะได้มาเห็นดอนหอยหลอดที่นี่นะดูถ้าเกิดว่าดูทิวทัศน์เนี่ยก็จะเป็นอันนี้จะเป็นทิวสนนะก็จะมีผู้คนอยู่เยอะอยู่พอสมควรแต่ว่าตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงแบบเงียบๆหน่อยที่ไม่ค่อยมีผู้คนนี่ก็จะเป็นป่าชายเลนมีพวกต้นกงกลางเยอะหน่อย นะก็เป็นธรรมชาติที่จังหวัด สมุทรสงครามอันนี้ก็เป็นปาก แม่น้ำแม่กลองนะ ปากแม่น้ำแม่กลองที่ ไหลลงสู่อ่าวไทยนะเพราะว่าอ่าวไทยนี่ก็เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิก นะถ้าหากว่าเราดูในแผนที่โลกแล้วเนี่ยนะถ้าส่วนของภูเก็ตนั้นมันจะเป็นทะเลอันดามันทะเลอันดามันนั้นก็จะเป็นในส่วนของมหาสมุทรอินเดีย นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นใน วิชาชีวิตที่เราได้พูดคุยกันมานั้นเนี่ยก็เพื่อการสร้างความสุขการสร้างความสำเร็จในชีวิตให้ชีวิตนั้นได้มี สุขภาพใจสุขภาพกายที่มีความแข็งแรง นะเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ได้ทรงตรัสให้เราดำเนินชีวิตนะด้วยมัชฌิมาปฏิปทานะคือดำเนินด้วยทางสายกลางคือไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปเมื่อทำงานเหนื่อยล้าก็รู้สึกก็พักผ่อนบ้างนะอย่าไปทำงานหามรุ่งหามค่ำจนแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อนทำให้ร่างกาย ขาดความสมดุลในชีวิตอ่อนล้านะระบบการสูบฉีดโลหิต ระบบการย่อยอาหารนะหรือระบบความดันต่างๆการเต้นของหัวใจมันผิดจังหวะไปหมดเนี่ยก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ถึงแม้ว่าจะกินยาควบคุมรักษาแต่การกินยามากๆก็ไม่ดีเป็นผลกระทบกับในเรื่องของโรคไตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นในสิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสไว้ว่าให้เรานั้นเนี่ยได้พึง รักษาจิตของเรานะให้มีความสงบเย็น นะอยู่กับลมหายใจนะเพราะว่าลมหายใจนั้นถือว่าดูแล้วแบบเราอาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้ว ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากถ้าเราขาด อากาศหายใจ สัก5 นาทีเราก็ต้องตายแล้วนะถ้าสมองขาดออกซิเจนนี่สัก 2-3 นาทีนี่ก็ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ต้องตายไปในที่สุดแล้ว นะเพราะฉะนั้นในที่ที่เป็นบรรยากาศที่มีความ สวยงามด้วยธรรมชาติของ ต้น แนวของต้นสนต้นโกงกาง สายน้ำในยามนี้นะหรือแม้แต่ ความกว้างใหญ่ของทะเลอ่าวไทยตรงนี้เป็นปากอ่าวไทยนะที่แม่น้ำแม่กลองนะไหล นะ มาลง อ่าวไทยที่นี่นะ ซึ่งก็เป็นน้ำจากนู่นเลยอ่ะแถวจังหวัดตากแถว กาญจนบุรีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย นะครับ ก็ไหลมาลงที่นี่แต่ถ้าหากว่าเป็นแม่น้ำปิงวังยมน่าน จาก ภาคเหนือจากเชียงใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะไปไหลลง แม่น้ำเจ้าพระยานะรวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ไหลไล่ลงมาที่แม่น้ำจังหวัดชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง นะนนทบุรีแล้วก็ปทุมธานีแล้วก็มากรุงเทพแล้วก็มาลง อ่าวไทย นะเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ชีวิตนั้นมันเป็นอะไรที่เป็นวัฏจักรตราบใดที่เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ยังไม่ข้ามพ้นวัฏฏะสงสารเนี่ยมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันไปแต่เพราะนั้นการอยู่กับปัจจุบันขณะนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากนะชีวิตนั้นเนี่ยจะต้องมีทั้งปัญญาและมีทั้งศรัทธาที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าปัญญากับศรัทธานั้นแบบต้องมีความสมดุลกันเหมือนปีกนก สองข้างเพราะถ้าหากว่ามีศรัทธาหนักเกินไปแต่ไม่มีปัญญาก็กลายเป็นความงมงายอีก นะหรือว่ามีปัญญามากเกินไปไม่มีศรัทธาเลยนะมันก็เป็นความเย่อหยิ่งอะไรต่างๆเพราะนั้นศิลปะของการดำเนินชีวิตที่ดีเนี่ยก็คือการอยู่กับสิ่งที่เราพอใจกับสิ่งที่เราไม่พอใจเพราะว่า ความสุขความทุกข์ของคนเราในโลกนี้มันอยู่กับความพอใจกับความไม่พอใจ นะและอย่างก็คือว่า มันความทุกข์ของตัวเราก็คือเกิดจากความไม่พอใจบางทีเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองอ่ะแต่เป็นเรื่องที่แบบคนอื่นนะสร้างให้เราทั้งนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นศิลปะของการดำรงชีวิตก็คือการปล่อยวางการอยู่ร่วมกับสิ่งที่พอใจกับสิ่งที่ไม่พอใจได้อย่างมีความสุขถ้าเราปล่อยวางได้มากเราก็มีความสุขมากนะรู้เท่าทันกับ ความเป็นจริงนะว่าโลกนี้มีได้ทั้งสุขและทุกข์ในมงคลสูตรก็บอกนะว่า โลกัสสะ นะ โลกัสสะธัมเมหิจิตตังยัสสานกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังความเข้าใจในโลกธรรม8นะความไม่เศร้าโศกนะก็ถือว่าเป็นมงคลสูตรเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น นะในเป้าหมายของชีวิตนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการพิชิตก็ได้นะแต่มันเป็นเรื่องของการเดินทางที่แบบว่ารู้ทิศทางนะแล้วในระหว่างการเดินทางเนี่ยเราก็ได้เสพ นะได้เสพสุขกับสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะตลอดระยะทางไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปหวัง มองความงดงามของสิ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางแต่เพียงอย่างเดียวนะเพราะว่าบางทีถ้าหากว่าเรา มุ่งหวังที่จะ ถึงจุดหมายปลายทางอย่างเดียวอย่างมุติว่าเราอยู่กรุงเทพว่าเราจะเดินทางไปที่ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่อ่ะ นะ เราก็แบบไปตั้งแต่กลางคืนเลยอ่ะหลับไปอย่างเดียวนะไปถึงนู่นก็เช้าแล้วก็ต่อไปถึงดอยอ่างขางก็สักบ่ายๆอะไรเงี้ย นะเราก็ไปเสพสุขบนดอยอ่างขางไปดู ความสวยงามของดอกไม้อะไรต่างๆแค่ไม่นานครึ่งชั่วโมงก็เราก็กลับ อย่างนี้มันได้น้อยไปแต่ถ้าหากว่าเราเสพสุขไปในระหว่างทางนะเพราะตั้งแต่ คือถ้าเกิดออกรถสมมติว่าเรานั่งรถทัวร์จากกรุงเทพไปหรือนั่งรถส่วนตัวจากกรุงเทพไปเนี่ยออกไปจากกรุงเทพผ่าน สระบุรีนะผ่าน นครสวรรค์ต่างๆเหล่านี้เราก็ยังพอได้เห็นข้างทางของตึกรามบ้านช่องนะซึ่งตึกรามบ้านช่องมันก็จะมีความแตกต่างกันเหมือนกับชีวิตอะชีวิตของคนหรือชีวิตของต้นไม้ นะก็มีมากมายหลายพันคนก็มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันนะคนบางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ชอบเค็มบางคนก็ชอบหวานบางคนก็ชอบความมุทะลุบางคนก็ชอบความอ่อนโยนบางคนก็ชอบความเอารัดเอาเปรียบบางคนก็ชอบความมีเมตตาอะไรต่างๆมันคนมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นพระองค์ได้ทรงตรัสว่าให้เราชนะ ความตระหนี่ด้วยการให้นะชนะการตระหนี่ด้วยการให้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือชีวิตในสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนะซึ่งอยู่ในมรรคมีองค์8นะหรือแม้แต่สัมมาวาจานะการพูดไปวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานนะ สัมมาวายามะนะ หรือแม้แต่สัมมาสติและสัมมาสมาธิก็ตาม นะเพราะฉะนั้นในตลอดระยะทางเมื่อเราจาก สระบุรีไปนครสวรรค์ขึ้นไปกำแพงเพชรนะก็ยังได้พอได้เห็น ตึกรามบ้านช่องอยู่แต่พอเลยกำแพงเพชรไปเข้าจังหวัดตากแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็น ภูเขาและเห็นภูเขาเห็นป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะจากจังหวัดตากไปก็ไปเข้าลำปางลำปางก็จะเป็นแบบมีอะไรอ่ะ มีดอยขุนตาลน่ะนะเขาขุนตาลที่แบบว่าเขามีเจาะทางรถไฟลอด ถ้ำขุนตาลไป นะ ก็จะมีป่าไม้สวยงามตลอดไปจนถึงตัวเชียงใหม่นะแล้ววิ่งไปจาก เชียงใหม่ไปแม่ริมไปแม่แตงไปเชียงดาวก็จะไปเห็นดอยเชียงดาวแล้วก็จะไปเข้า ชัยปราการแล้วก็ถึงเมืองฝางแล้วเลี้ยวซ้ายขึ้นดอยอ่างขางอีก25 กิโลเมตร แล้วก็จะได้ไปเห็นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีความมองความสุขในระหว่างเส้นทางที่ผ่านมามันก็ได้เห็นบรรยากาศในหลายๆรูปแบบไม่ใช่ว่าจะไปเห็นความสวยงามของดอยอ่างขางเพียงอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการดำรงชีวิตไม่ใช่เพียงแค่การพิชิตความสำเร็จแต่มันอยู่ที่การเดินทางอย่างรู้ทิศทางแล้วก็มีความสุขมากกว่า นะเพราะฉะนั้นในวิชาชีวิตถึงบอกว่าเราต้องแบบรู้จักในเรื่องของการ มีความสุขนะมีความสุขสงบ ในจิตใจนะสิ่งใดที่มันควบคุมไม่ได้เราก็ต้องรู้จักปล่อยวางอ่ะนะต้องปล่อยวางถ้าเราไม่ปล่อยวางเพราะบางทีบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องของบุญกรรมซึ่งแบบเราก็ควบคุมไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวางนะเราถึงจะมีความสุขได้นะโฟกัสไปที่ความสุขอย่าไปโฟกัสไปที่ความทุกข์หรือความไม่สบายใจอะไรต่างๆอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่มันผ่านมานะให้เราพึง มีความสุขกับเวลาที่ยังเหลืออยู่นะรู้จักในการที่จะให้ กำลังใจตัวเองต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นเลือกที่จะ ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะให้มันมีความทุกข์น้อยๆอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นความพยายาม ที่เราได้ประพฤติปฏิบัตินั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราทำอย่าง ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างใน สัพพุริสธรรม7นะไม่ว่าเป็นผู้รู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคลเนี่ยนะก็เป็นเรื่องของการเวลาเป็นเรื่องของบุคคลเป็นเรื่องความพยายามถ้าเราพยายามถูกที่ถูกสถานที่ถูกเวลาเนี่ยการทำงานนั้นมันก็ประสบความสำเร็จได้นะมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะนะเพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสกับเวลานี่แหละมันจะพาให้เราไปพบกับความสำเร็จแล้วก็ความสุขได้เพราะนั้นบางทีโอกาสมันก็ต้องสร้างเอาเหมือนกันต่างๆนะเช่นเดียวกับการฝึกจิตใจนะที่เราต้องรู้จักการปล่อยวางที่พระองค์ก็ทรงตรัสสอนให้มีความสุขสงบในใจเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตไม่ว่าจะเป็นกฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาการเดินสายกลางเหมือนการจับนกเนี่ย จับนกก็จับบีบแรงเกินไปนกก็ตายได้จับเบาเกินไปนกก็บินหนีอีกไม่ต้องจับแบบพอดีพอดีมันถึงจะจับได้นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นมีความสม่ำเสมอนะเปิดใจไม่ติดยึดต่างๆนะมีความพอเพียงเรียบง่ายนะสำรวมสันโดษ มันก็ย่อมทำให้เรามีความสุขได้นะ อย่างเช่น บรรยากาศในยามนี้ที่อาจจะมีแสงแดดก็อาจจะร้อนนิดนึงแต่พอดีอยู่ใต้ต้นสนก็ ร้อนน้อยหน่อยนะก็เป็นบรรยากาศของทะเลซึ่งคนที่อยู่ในบรรยากาศทะเลก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเราไปอยู่ในบรรยากาศของทะเลทรายมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะเราอยู่ใน ภูมิภาคของเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้นะหรือทะเลเนี่ยแล้วเราจะไป รู้สึกถึงบรรยากาศของทะเลทรายมันก็ลำบากนะก็เช่นเดียวกับจิตใจของเราอะนะที่เราพึงจะต้องมีความเข้าใจในชีวิตในเรื่องของความสุขกับความทุกข์นะเห็นพบความสุขด้วยจิตใจนะด้วยการ ฝึกจิตใจนะการฝึกจิตก็เหมือนกับการออกกำลังนะออกกำลังจิตต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะให้หลุดพ้นจากเครื่องเศร้าหมองเข้าถึงความเป็นอิสระนะเราก็จะพบสันติสุขอย่างแท้จริงเพราะว่าความสุขนั้นมันก็อยู่ที่ความเป็นอิสระแล้วก็ความมีสันติสุขนะมี ความเปิดใจที่จะไม่ยึดติดนะมีความตื่นรู้เบิกบานปล่อยวางนะสงบสุขในระหว่างทางมีศีลสมาธิปัญญาซึ่งครูบาอาจารย์เขาบอกว่าศีลนั้นก็เปรียบเสมือนรากสมาธิก็เปรียบเสมือนต้นไม้ส่วนปัญญาก็เหมือนกับ กิ่งก้านหรือ ใบอะไรเงี้ยส่วนวิมุตตินะก็คือผลหรือว่าดอกอะไรต่างๆนะเพราะนั้นนี่ก็คือความเป็นไปของชีวิตที่ทำให้เรานั้นได้ รับรู้ได้ประพฤติปฏิบัติต่างๆเหล่านี้เป็นต้นดังนั้นการที่แบบว่าได้ อยู่ร่วมกับ ความพอใจกับความไม่พอใจอย่างมีความสุขต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็เป็นความเบิกบานของชีวิตนะที่ เราท่านทั้งหลายนั้นเนี่ยพึงจะได้เข้าใจนะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมี ความสำรวมในกายวาจาใจอย่างเมื่อครั้งที่อุปติสสะปริพาชก นะซึ่งก็คือพระสารีบุตรเนี่ย ตอนเป็นอุปติสสะอยู่นะก็มีเพื่อนชื่อโกริตะซึ่งเป็นศิษย์ของ พระอาจารย์สัญชัยปริพาชกเจ้าสำนัก เรียนจบไตรเพทจากสำนักของอาจารย์สัญชัยแล้วนะก็ยังอยากจะได้ความรู้เพิ่มก็ไปเจอไปพบกับพระอัสสชินะพระอัสสชิซึ่งไปบิณฑบาต อยู่เห็นความสำรวมงดงามของพระอัสสชินะ หลังจากพระอัสสชิบิณฑบาตและฉันภัตตาหารแล้วเนี่ยอุปติสสะก็เข้าไปสนทนาธรรม นะแล้วก็ถามพระอัสสชิว่าโอ้ดูท่านมีความสำรวมมีความเรียบร้อยเหลือเกินนะท่านมีใครเป็นอาจารย์หรือใครเป็นอาจารย์ของท่านนะอาจารย์ของท่านสอนว่ายังไงนะ พระอัสสชิก็บอกว่าอ๋อ เรานั้นเนี่ยมีพระโคตมะพุทธเจ้าซึ่งเป็นศากยวงศ์นะเป็นศาสดาของเรา แล้วท่านสอนทำอะไรของแก่ท่านล่ะอ๋อท่านก็สอนว่า ทำเราได้เกิดแต่เหตุนะ พระองค์ก็ตรัสถึง เหตุแห่งธรรมแล้วก็ความดับแห่งธรรมนั้นโอ้อย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห ผมอยากจะได้พบพระศาสดาของท่านเหลือเกินอยากจะชวนเพื่อนที่ชื่อว่าโกริตะไปพบเพราะว่า เราเคยสัญญากันไว้ว่าถ้าหากว่าเรา เจอนักบวชที่แบบว่าน่าเลื่อมใสเนี่ยเราก็อยากเป็นศิษย์ด้วยกันทั้งคู่และต่อมาก็ ทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสเฝ้าพระศาสดาขอบวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้เป็น พระอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาของพุทธองค์ ที่ ด้วยเพราะความสำรวมของพระอัสสชิแท้ๆนะ ที่พระอัสสชิได้กล่าวกับ อุปติสสะว่า เยธัมมา เหตุปภวา เตสังเหตุ ตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโท จะเอวังวาทีมหาสมโน ซึ่งก็มีความหมายว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุนะพระศาสดากล่าวเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น นี่คือสิ่งที่เป็นความ สำรวมและการพูดจาที่แบบไพเราะทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุด นะเช่นเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่ได้พระสาวก60รูปแล้วก็จัดประชุมสงฆ์ครั้งแรก แล้วก็ ให้ พระสาวกทั้ง60องค์นี้ออกไปประกาศพระศาสนานะโดยตรัสว่าขอเธอทั้งหลายเนี่ย จงจาริกไปเพื่อประกาศพระธรรมคำสอนของเราแก่ชาวโลกเพื่อให้เขาเหล่านั้นได้พ้นจากกองทุกข์ ให้บรรยายให้ไพเราะทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุดนะให้ครบถ้วนบรรยายให้ครบถ้วนทั้งอรรถะและพยัญชนะ นะให้เดินทางไป เส้นทางละหนึ่งรูปนะอย่าไปสองรูปเพราะว่ามันจะได้น้อยเส้นทางอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของการประกาศพระศาสนาและหลังจากนั้นพุทธศาสนาก็ได้เข้ามาเจริญในดินแดนสุวรรณภูมิ นะตั้งแต่ยุคก่อนพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแม้แต่ในยุคของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเองยังได้ไป นิมนต์ พระสาวกจากเมืองนครศรีธรรมราชนะเพราะตอนนั้นการเผยแผ่พระศาสนาจากชมพูทวีปเนี่ยก็มาขึ้นดินแดนสุวรรณภูมิที่นครศรีธรรมราชแล้วพอยุคของพ่อขุนรามคำแหงก็ได้ไปนิมนต์นะ พระสุมนเถระนะ มาสั่งสอนนะมาให้ข้อธรรมที่กรุงสุโขทัยแล้ว ความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาในกรุงสุโขทัยก็มีมากในยุคของ พญาลิไทยนะพญาลิไทยซึ่งท่านก็ได้ มีประเพณีต่างๆนะได้มี การ แต่งในเรื่องของไตรภูมิพระล่วงนะไตรภูมิพระล่วงนะหรือไตรภูมิกถานะซึ่งเป็นเรื่องของ กามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิไม่ว่าจะเป็น มนุษย์นะสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรตอสุรกายนะหรืออาจจะเป็นพรหมที่มีรูปพรหมที่ไม่มีรูปต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นนี่ก็คือความเป็นมาเป็นไปของวิชาชีวิตตอนที่ 41 นะที่ให้เรานั้นได้มี ความเป็นมัชฌิมาปฏิปทานะคือในเรื่องของทางสายกลางนะที่ไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะ แล้วก็ มีการดูแลทั้งกายและใจนะแสวงหาความสุขนะทั้ง แม้แต่ว่าสิ่งที่เป็นความพอใจความปิติยินดีเล็กๆน้อยๆนะเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตนั้นมันมีได้ทั้งความสุขและความทุกข์นะเช่นการที่เราได้เห็นธรรมชาติที่ ดอนหอยหลอดแห่งนี้นะซึ่งเป็น พื้นที่นะปากแม่น้ำนะปากแม่น้ำแม่กลองที่จะไหลลงสู่อ่าวไทย นะซึ่งอ่าวไทยนั้นก็ในแผนที่โลกก็คือ มหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง และนี่ก็จะเป็นทิวสนนะพอดีตรงนี้มันเงียบหน่อยไม่ค่อยมีคนนะก็เลยได้มีโอกาสมาให้พวกเราได้ดูตรงนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศจากทางเหนือเนาะจากภูเขานะป่าไม้ทางนู้นมาเป็นทะเลอันกว้างใหญ่บ้างนะก็เป็นทะเลที่กว้างใหญ่นะก็เนี่ยก็ มีเสียงเรือนักท่องเที่ยวที่ออกไป พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวนะหรือว่ามีเรือประมงเล็กๆเรือประมงพื้นบ้านซึ่งเหล่านี้ก็จะมีหอยหลอดนะเยอะเขาเรียกว่าดอนหอยหลอดนะเป็น หลอดสั้นๆนะแถวนี้หอยตัวไม่ใหญ่นะหลอดก็ยาวประมาณนัก2 นิ้วครึ่งนะเหมือนประมาณหลอดกาแฟ นะก็แต่เดี๋ยวนี้ก็มีน้อยลงนะก็นี่ก็คือแล้วก็มีหอยลายบ้างหอย นะ หอยลายหอยแครงอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็ได้มีโอกาสพาพวกเรามาที่ชายทะเลนะ เพราะหลวงพี่ก็นั่งเครื่องบินมาเมื่อวานนี้นะก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นภาคกลางบ้าง นะ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ นั้นแน่นัก องค์พระศาสดาจักตรัสสอนได้ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุมีมากมาย และความดับแห่งธรรมนั้น ก็พึงมีการดำรงชีวิตพึงเป็นมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลางนั้นหนาอย่างเร็วรี่ ทำสิ่งใด ไม่คาดคั้น เข้มงวดดี ให้ชีวีเป็นสุขทุกคืนวัน ปล่อยวางมากก็ย่อมได้สุขมาก รู้เท่าทัน ความทุกข์และสุขได้เป้าหมายนั้นอาจไม่ได้อยู่ ที่เส้นชัยแต่อยู่ระหว่างทางไซ ที่งดงามลมหายใจของเรานั้นมีคุณค่าเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ที่อาจหารเราต่างพึ่งพาอาศัยกันอย่างนมนานลมหายใจเรานั้นก็ เฉลี่ยหายใจกันไปมา อยู่กับปัจจุบันขณะนั้นมีศีลศรัทธาปัญญามั่นเป็นหนักหนากว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นยากนาพึงได้ บำเพ็ญกุศลนำพาอย่างมากมาย หลุดจากเครื่องเศร้าหมองทั้งปวงนั้นเข้าถึงอิสระสันติสุขให้จงได้ สิ่งต่างๆให้รู้เห็นตามความจริงตลอดไป ว่าทุกสิ่งนั้น สำเร็จได้เมื่อถูกที่ถูกเวลา หาโอกาส จัดเวลาอย่างพอเหมาะทำการงานให้เหมาะเจาะอย่างแม่นมั่นมีสติกำกับ จิตตลอดพันทั้งในการทำงานนั้น อย่างงดงามให้รู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นสิ่งสำคัญแน่แท้เป็นหนักหนาว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตากฎไตรลักษณ์ นั้นมีมาอย่างเนิ่นนานขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกเราได้ฟังหลักธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงถ้อยคำที่พระอัสสชิได้กล่าวกับอุปติสสะปริพาชกว่าเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโน สิ่งเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสถึงเหตุ และความดับ แห่งธรรมนั้น ขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราเทพเทวดาทั้งหลายที่ดอนหอยหลอดแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ